เข้าสู่ช่วงที่ 3 ของเป็นข่าวเช้านี้นะคะ ถ้ามองไปรอบตัวเรานะคะคุณผู้ชม พลังงานไฟฟ้าเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่เราทุกคนเนี่ยใช้กันโดยตลอด แต่ว่าแหล่งที่มาของพลังงานไฟฟ้าก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันนะคะ บางคนต้องการที่จะใช้พลังงานสะอาดบ้าง
ใช่
บางคนต้องการที่จะใช้พลังงานที่มีความมั่นคง นิวเคลียร์ แสงแดด หรือว่า จากพระอาทิตย์กันบ้างนะคะ ก็มีข้อจำกัดนะคะ แล้วก็ประโยชน์ข้อเสียแตกต่างกันออกไป
ใช่ อย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะเขาเป็นประเทศหนึ่งที่มีการใช้พลังงานไฟฟ้าผสมผสานกันหลายอย่างที่ผ่านมาเห็นไหมนิวเคลียร์ก็มีนะครับในรูปแบบพลังงานสะอาดก็มีนะครับพลังงานในรูปแบบปัจจุบันก็มีเหมือนกันเขาให้เหตุผลแบบนี้ครับน้องกวางคุณผู้ชมฮะว่าที่ต้องผสมผสานเพราะว่าบางครั้งถ้าสมมติว่ามีอะไรมีปัญหาเนี่ยยังทำให้มีไฟฟ้าใช้ต่อไปอย่างเห็นได้ชัดนะนิวเคลียร์มีปัญหาก็ใช้พลังงานอื่นๆแทนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูรายงานพิเศษเรียนรู้ดูญี่ปุ่นนะครับในชื่อตอนว่า เรียนรู้นะครับการใช้ไฟฟ้าในวันนี้และในอนาคตด้วยนะครับติดตามได้จากคุณจิรพรม่วงงามครับ
หลังจากเกิดวิกฤตโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เพราะแผ่นดินไหวเมื่อหลายปีก่อน กลางปี 2015 กระทรวงเศรษฐกิจการค้าและอุตสาหกรรมของญี่ปุ่น ได้ประกาศแผนพลังงานระยะยาวที่เรียกว่า 3E+S มุ่งเน้นสู่การสร้างความสมดุลทางพลังงานให้ได้ภายในปี 2030 โดยปรับสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าใหม่ ให้สอดคล้องกันทั้งในเรื่องของความมั่นคงพลังงาน ในราคาที่สังคมและภาคอุตสาหกรรมรับได้ บนความปลอดภัยของประชาชนและสิ่งแวดล้อม และนี่คือสัดส่วนของการผลิตพลังงานไฟฟ้าใหม่ ที่มาพร้อมกับการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน เพิ่มการใช้พลังงานหมุนเวียน ควบคู่กับการปรับปรุงประสิทธิภาพระบบผลิตไฟฟ้าจากฟอสซิลให้ดียิ่งขึ้น จะเห็นว่าในอีก 13 ปีข้างหน้า ญี่ปุ่นจะหันมาผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานจากก๊าซ LNG ถึง 27% ถ่านหิน 26% ตามมาด้วยพลังงานหมุนเวียน 22-24% ที่เหลือก็จะเป็นพลังงานนิวเคลียร์และพลังงานน้ำมัน อำเภอมัตสึระจังหวัดนากาซากิอยู่บนเกาะคิวชูประเทศญี่ปุ่น มีประชากรเพียง 23,000 คนเท่านั้น แต่อำเภอเล็กๆแห่งนี้กลับเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าสำคัญ ที่หล่อเลี้ยงเกาะคิวชูของประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียว และที่นี่คือโรงไฟฟ้าถ่านหินมัตสึระของบริษัท J-Power โรงไฟฟ้าถ่านหินขนาด 2,000 เมกะวัตต์ที่ได้รับการยอมรับเรื่องของการบริหารจัดการที่ดี โรงไฟฟ้ามัตสึระได้ดำเนินการใช้พลังงานถ่านหินผลิตไฟฟ้าให้ชุมชนที่นี่มานานกว่า 25 ปีค่ะ แน่นอนว่าในช่วงระยะเริ่มแรกก็มีเสียงคัดค้านจากคนในชุมชน แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ ก็คงเป็นเรื่องของการจัดการด้านผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่มีความเข้มงวดและมีความจริงใจมากค่ะ เจ้าหน้าที่ที่บริหารโรงไฟฟ้าบอกกับคณะของเราว่า หัวใจสำคัญของการผลิตไฟฟ้าท่ามกลางชุมชนคือ ความรับผิดชอบต่อสังคม และการสื่อสารที่ดี ตลอดระยะเวลา 20 กว่าปีที่ผ่านมา บริษัทมีการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันที่นี่ใช้เทคโนโลยี Ultra Super Critical ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงในด้านการควบคุมสารต่างๆ มีระบบกำจัดฝุ่น ไนโตรเจนออกไซด์และซัลเฟอร์ไดออกไซด์ นอกเหนือจากเรื่องเทคโนโลยีการสื่อสารที่ดีและความรับผิดชอบ ถือเป็นปัจจัยสำคัญ ทางโรงไฟฟ้ามัตสึระได้เข้าไปทำความเข้าใจกับชาวบ้าน ตั้งแต่ก่อนสร้างโรงงาน เรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ รวมถึงการเข้าไปมีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆของชุมชน และอีกขั้นตอนหนึ่งที่ถือเป็นกฎเหล็ก ที่ทำให้เจ้าหน้าที่ของโรงงาน ต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัด คือโรงงานมีการทำสัญญากับชุมชน ถึงข้อกำหนดขั้นต่ำในการปล่อยสิ่งต่างๆ ออกสู่สิ่งแวดล้อม เรียกว่าถ้าเกินกว่าที่สัญญากันไว้ โรงงานจะต้องปิดและหยุดการผลิตทันที ถือเป็นคำมั่นสัญญาที่เป็นรูปธรรม ทุกคนในชุมชนรับทราบ และสามารถตรวจสอบได้ รวมไปถึงการทำแผนสำรองฉุกเฉินร่วมกัน ในวันที่ลงพื้นที่ทีมข่าวไม่มีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับชาวบ้านโดยตรง แต่จากสภาพสิ่งแวดล้อมที่สัมผัสได้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีการประกอบอาชีพทางการเกษตร ปลูกผัก ทำสวนนาข้าว ส่วนในทะเลก็มีการเลี้ยงปลากระชัง และการจับปลาได้ตามปกติ
เรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ญี่ปุ่นเนี่ยดีมาก มีการบริการที่ดี เพราะฉะนั้นเราจะเรียนรู้หลาย ๆ เรื่องจากการมาดูงาน แห่งแรกที่เราไปดูคือโรงไฟฟ้าถ่านหินที่อยู่ชู่กับชุมชน เราก็เห็นว่าเกษตรกรรมแล้วก็การประมงทั้งหลายก็ทำงานกันได้อย่างดี แล้วก็โรคต่างๆ ก็ไม่มีจากการที่สอบถามมาแสดงว่าสิ่งแวดล้อมนี่ดีมาก เรื่องที่สองเราไปดูเรื่องของการจัดการเรื่องของภัยพิบัตินะครับ ภัยพิบัติในเรื่องของที่นี่กับภัยพิบัติที่เมืองไทยเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกัน แต่เราก็ได้เรียนรู้วิธีการว่าถ้าเรามีน้ำท่วมเรา มีพายุโซนร้อนเข้ามาเนี่ยแล้วก็ต้องทำยังไงนะครับ ก็เราได้เรียนรู้ว่าเราควรจะต้องจัดการเป็นขั้นเป็นตอนกันยังไงนะครับ มีแผนหลายแผนนะแล้วในเรื่องที่ 3 คือเรื่องของอนาคต ที่ว่าเราต้องการให้สิ่งแวดล้อมที่ดี เพราะฉะนั้นก็เริ่มมีไอเดียในเรื่องของพื้นที่อนาคต เช่นว่า smart city อะไรต่างๆที่นี่เป็นจุดหนึ่งที่เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมที่เสื่อมโทรม เราต้องการที่จะพัฒนาเป็นอนาคตไปว่าพื้นที่อุตสาหกรรมก็จะมีมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยใช้พลังงานทดแทน แล้วก็ใช้เรื่องของการที่ รีไซเคิลเอาสิ่งที่ขยะมาหมุนเวียนมาใช้ใหม่ น้ำมันที่ใช้แล้วมาใช้ใหม่นะครับ มีการใช้รถไฟฟ้า EV โดยมาจากพลังงานแสงอาทิตย์อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ยังมีฟอสซิลอยู่นะครับ พลังงานทดแทนที่ใช้อยู่ก็แค่ 10%ราคาอนาคตจะเพิ่มไปได้เป็น 20%นะครับ พลังงานฟอสซิลที่ใช้อยู่เนี่ยก็ทำให้มันดีขึ้น เช่นถ่านหินเองก็มีใช้อยู่ ก็มาทำเติม biomass เติมพวกไม้อะไรต่างๆทำให้เกิดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลงไป นี่คือต้นแบบในอนาคต ซึ่งประเทศไทยเองก็จะต้องมีเหมือนกันที่แม่ฮ่องสอน
ทีมงานเดินทางต่อมุ่งหน้าสู่เทศบาลคิตะคิวชูจังหวัดฟุกุโอกะ แหล่งนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่บนพื้นที่ 487 ตารางกิโลเมตร ที่นี่คือเมืองที่ฟื้นฟูขึ้นมาเพื่อสร้างเป็น ECO Town เมืองต้นแบบด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และนี่คือทุ่งโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งในอุทยานพลังงานแห่งอนาคตทำหน้าที่ผลิตไฟฟ้าเพื่อนำมาใช้ในชุมชนแถบนี้
และนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของการนำไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้กับชีวิตประจำวันนะคะ ที่คิตะคิวชูเป็นจุดแรกเมืองแรกเลยค่ะ ที่มีการนำไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้กับรถบัสในชุมชนค่ะ
เทศบาลคิตะคิวชูเพิ่งจะมีการนำรถบัสไฟฟ้ามาทดลองใช้ เป็นรถเมล์ประจำทาง ใช้วิ่งรับส่งประชาชนในเมือง ซึ่งตอนนี้ยังมีไม่กี่คัน ต่อการชาร์จ 1 ครั้งจะใช้เวลาชาร์จประมาณ 80 นาที วิ่งได้ 80 กิโลเมตร ทำความเร็วสูงสุดได้ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนนี้คืองานทดลองการผลิตไฟฟ้ากังหันลมรูปแบบใหม่ ที่มหาวิทยาลัยคิวชูร่วมกับบริษัทโทเลกำลังเก็บข้อมูลวิจัย ซึ่งก็พบว่าเจ้าทรงกลมที่สร้างขึ้นมาอยู่รอบกังหัน จะช่วยให้สามารถผลิตไฟฟ้าได้ดีกว่าเดิมถึง 10% นอกจากพลังงานแสงอาทิตย์ หนึ่งในแผนพัฒนาขนาดใหญ่ที่สุดของอุทยาน คือการจัดตั้งโรงไฟฟ้าพลังงานลมนอกชายฝั่ง ซึ่งตอนนี้ติดตั้งไปแล้วตั้งแต่ปี 2013 ซึ่งทางคิตะคิวชูมีแผนจะเพิ่มกำลังการผลิตให้ได้ถึง 200 เมกะวัตต์ภายในปี 2020
โลกเนี่ยต้องพึ่งพาพลังงานฟอสซิลก่อนนะครับ แล้วเมื่อเอาชนะความต้องการพลังงานของประเทศของตัวเองได้แล้ว ถึงค่อยทำพลังงานทดแทนเสริมขึ้นมา และพลังงานทดแทนนี้ไม่สามารถจะพึ่งพาได้ตลอดเวลานะครับนั้นเราจะเห็นว่าแม้กระทั่งประเทศที่ผมบอกว่าก้าวหน้าที่สุดในโลกประเทศหนึ่งเนี่ย เขาก็ยังทำอย่างนี้ คือมีพลังงานสองด้านเท่าๆกัน แล้วก็เยอะกว่าความต้องการอีกเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งต่างกับประเทศไทยอยู่หน่อยหนึ่งคือประเทศไทยเนี่ยเรามี พลังงาน ฟอสซิลที่เยอะกว่าความต้องการอยู่นะครับ แต่ว่าเราเองเราอยากจะเอาพลังงานทดแทน เอามาทดแทนพลังงานฟอสซิลจริงๆ ซึ่งมันไม่สามารถจะทดแทนได้ อย่างที่เหตุผลที่พวกเราทราบกันแล้ว อย่างเช่น แสงแดดใช้ได้เฉพาะช่วงกลางวันวันละ 5 ชั่วโมง พลังงานลมใช้ได้เป็นบางเวลาเท่านั้น ในแต่ละวันนะครับ อย่างเช่นตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะใช้ได้สัก 4-5 ชั่วโมงเท่านั้นเองครับ รอแบตเตอรี่อย่างเดียวครับ เมื่อไหร่ก็ตามมีการกักเก็บพลังงานที่มีประสิทธิภาพราคายอมรับได้นะครับ เมื่อนั้นการผลิตพลังงานในโลกนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปชัดเจนมากครับ
จากเมืองอุตสาหกรรมเสื่อมโทรมคิตะคิวชูฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาจากความร่วมมือร่วมใจ ลดการกล่าวโทษ และรับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างจริงจัง รัฐออกกฎหมายนโยบายที่จะช่วยควบคุมส่งเสริมสังคมและภาคเอกชน ขณะที่ภาคเอกชนก็ลงทุนจริงจังเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสะอาด สถาบันการศึกษาเร่งผลิตบุคลากรและงานวิจัยเพื่อออกมาลดต้นทุน รวมถึงแสวงหาวิธีการใหม่ๆให้ชุมชน ขณะที่คนในชุมชนเองก็ปฏิบัติตามกฎหมาย บริจาคเงิน บริจาคที่ดิน เพื่อสนับสนุนให้คิตะคิวชูเป็นเมืองที่น่าอยู่ ซึ่งก็ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อพวกเขาและลูกหลานของพวกเขาที่จะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปในอนาคต สุเมธ มะปรางหวานถ่ายภาพจิราพรม่วงงามรายงานจากประเทศญี่ปุ่น
เป็นที่มานะฮะน้องกวางว่าทำไมญี่ปุ่นจะต้องนะฮะมีการผสมผสานแบบนี้เนาะ
คิตะ ใช่คิตะคิวชูนี่เขาบอกว่าเป็นเมืองที่อยู่ทางนอกๆนะคะติดชายฝั่งทะเล แล้วก็เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ
วันพรุ่งนี้